โอ้โหเสียงพวกเราไม่เหลือแล้วครับเกมนี้มันจริงๆครับเข้าไปดี
สายเข้า
โอ้โห เข้าไหม ลำปางยิงเข้าไปแล้วครับ สายเข้ามาใช่ไหม
ใช่
ชมพู่ยิงครับ ฮึบ ยิง
อย่าเพิ่งโทรมาไลฟ์สดอยู่
เสียบโอ้โห ดีน่าเซฟเซฟครับ
สองเท่าไหร่วะ ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดเหรอวรัญญาศรีประสงค์
อ๋อเข้ากับคอนกด
โอ้โห ครับ
ปั๊บนี
สามเหลี่ยมครับโอ้โห
่
เข้าไปซัดครับ
ปางยิงขึ้นปกติ
ยิง
อ้า
เซฟครับ โอ้โห
วอ้าวเอาละสิ
ดีน่าเซฟครับ
เอาละสิ
ดีน่าเซฟครับ
เอาละสิ
เอาละครับยิงไม่เข้าครับ
เอาละสิ
สุดยอดมากพี่ดีน่าคุณอำเภอบอกสุดยอดค่ะคุณณภัทรบอกว่าพี่ดีน่าเซฟเซฟ เบมิกาบอกว่าลูกนี้แหละเซฟแน่ๆเจ้าปิ่นครับมาชมครับ โอ้โหเสียบมุมครับ
เรียบร้อย
คุณรังสรรค์บอกว่าดีน่าคนนี้ทีมงานโค้ชต้นครับไปบอลโลกมาแล้วครับนี่ ผู้สาประตูนครศรีใช่ไหมครับนี่
อ๋อ
อนุชาบอกเซฟนคร
ทีมงานคุณต้นก็ต้น
รัตดินาบอกดีน่าขอเซฟสักลูกมอง ฮึบโอ้โห
โอ้โห
ชนเสาเข้า
นะจบเกมเลย
ครับ โอ้ยประตูไปผิดทางฮึบ
อ้าวเรียบร้อย เซฟไม่เซฟ
โอ้โห
โอ้โห บอลว่าไง
จะมีดราม่าอีกไหม
หรือจะเริ่มใหม่
โอ้โห
จบ
จบแล้วครับ
จบครับ
โอ้โห
โอ้โหลำปาง
ลูกนี้ประตูลำปางเซฟพี่กีตาร์สู้ๆเบมิกาบอกพี่พลอยสู้ๆครับ
โอ้ ต้องแสดงความยินดีกับนครด้วยนะครับจะได้กลับบ้านอยู่แล้ว โอ้โหโดนนาทีบาปเข้าให้นะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ
กลับมาได้
ชื่นชมทั้งสองทีมนะครับ
มาตามนัดครับนคร
โอ้โห ลำปางก็สู้สุดมันแล้วครับ
โอ้โหลำปางจะ
กรีดกรีดกรีดคุณนงนุช คุณ
ลำปางขึ้นแท่นไปแล้วนะนครดึงขาลงมา
ใช่ใช่ อ่า
แม
คุณนงนุชบ่อกนครศรีดิวะเฮ
โอ้้สุดยอดเลย
ชื่นชมเลยครับชื่นชมสองทีมครับนี่ครับจบเกมครับนี่
ดีใจใหญ่ครับกองเชียร์
จบเกมนะครับ
อ่า
ดูครับกลางสนามมาแล้วเอเหนือสิ่งอื่นใดครับคือมิตรภาพหลังจบเกมครับอันนี้คือเป้าหมายของการพัฒนาเยาวชนแห่งชาติของเรานะครับ ถึงรายเกมเราสู้กันเต็มที่ครับ แต่ชื่นชมหัวใจทั้งสองทีมนะครับ โอ้โห ยังคอมเมนต์ไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห
ชื่นชมหัวใจครับผมก็ชื่นชมหัวใจทีมงานไลฟ์สดยืนกันเสียงก็ไม่มีนะครับขาหมดแรงครับ นครศรีสุดมากครับสุดยอดนครศรีสุดยอดสองทีมไม่ชื่นชมสองทีมเลยค่ะ โอ้โห ชื่นชมคุณวันเพ็ญบอกขอบคุณค่ะ คุณวิชาน้องเก่งสองทีมนครทุกเธอสุดๆยินดีด้วยนะพี่ๆนครศรีดิวะโอ้โห
อ่า
วันนี้ชื่นชมมากๆนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับแต้มคือมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่เนาะ
ใช
ที่เราต้อง
่
ชื่นชมมากครับแล้วก็ ขอบคุณทั้งสองทีมที่สู้กันให้เราได้ดูกันสุดมันมาก
สุดยอด
วันนี้ผมจ่ายบรรยากาศทางนครศรีให้ชมอีกนิดนึงครับ นี่ครับทางใกล้เราพอดีครับ เรามาถ่ายฝั่งนี้พอดีเราก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนคิด
อันนี้มีมีบนเอาไว้นะครับมีบนไว้
ผู้ปกครองอ่าผู้ปกครองทุกคน
มีบนมาแก้บนก่อน
คิดถึงเด็กๆนะครับ
ได้ข่าวว่าคนละสองพันรอบเหรอ
อืม
อ่า
นี่ครับ ยินดีมากๆครับก็ยินดีด้วยครับทั้งสองทีมสู้กันได้สุดมันครับลำปางก็คว้าที่สามไป
สุดยอดมาก โอ้โห เดี๋ยววัน
ที่สามร่วมกับสุรินทร์
วันมะรืนนี้วันที่วันที่หนึ่งใช่ไหม
วันที่สามเอ็ดป่ะ
สามเอ็ด
สามเอ็ดครับแมตช์หยุดโลก
แมตช์ แมตช์หยุดโลกอ่าฮะนครศรีชลบุรี
อือหื
โอ้โห
อ ลูกนี้ไม่กระพริบตากันเลยครับ
สิงห์แดนใต้ไปเจอเสือตะวันออก ใครจะอยู่ใครจะไป
อ่า